กลับมาดูมวยดีทีสปอร์ตกันต่อค่ะ
ครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับสนามมวยเวทีราชดำเนินสนามมวยเวทีลุมพินีครับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดโครงการเดอะมาสเตอร์พีซ
ค่ะ
ซีรีฮิลจังหวัดเชียงใหม่ดอกจัน4966ขอบคุณสกามิออริจินอลครับถุงยางอนามัยสำหรับชายนักสู้แล้วก็ขอบคุณอุปกรณ์มวยทวินสเปเชียลโกเกียรติสมเกียรติเลียงประสิทธิ์จากอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับคุณสมจิตแว่นแก้วศึกดาวรุ่งจิตเมืองนนท์แล้วก็ค่ายมวยจิตเมืองนนท์รวมไปถึงคุณสมหมายสกุลเมตตาครับ
ค่ะส่วนช่วงนี้ไปติดตามคู่มันมวยไทยค่ะ กันที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้เป็นศึกวันทรงชัยของคุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะคะมาดูมวยคู่ที่ 4 พิชิตชัยอบต.กัมพีพบกับศิลาเพชรระพีพัฒน์รีสอร์ทค่ะพิชิตชัยหรือว่าพิชิตชัยคุณแสงชื่อเล่นชื่อตาอายุ 18 บ้านเกิดอยู่ที่บรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ก็ที่เรากำลังจะไปแล้วนะครับ 25 มกราคมนี้ครับมหาสารคามพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่าตักกศิลานคร
ส่วนศิลาเพชรอายุ 20 ปีแล้วนะคะจังหวัดที่อยู่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ก็ใกล้กันครับอุดรธานีครับห่างกัน100 กว่ากิโลเท่านั้นเองครับอุดรธานีน้ำตกจากสันภูพานอุทยานแห่งธรรมะอารยธรรม 5,000 ปีธานีพระมีขิดแดนเนรมิตหนองประจักษ์เลิศลักษณ์กล้วยไม้หอมอุดรซันชาย อย่าลืมนะครับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของมวยดีทีสปอร์ตก็คือคลิปมวยไทย .com ครับตามหน้าจอได้เลยครับลองเข้าไปดูครับมีเรื่องของเรทมวยราคามวยมีเรื่องของการชั่งน้ำหนักมีข่าวสารวงการหมัดมวยนะครับแล้วก็มีคอลัมน์จากน้องกิ๊กด้วยนะครับ
ค่ะ
คอลัมน์อะไรครับ
ดอกไม้เสียบนวมค่ะ
ครับแล้วก็มีวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ
ค่ะ
หลากหลายนะครับเรียนเชิญแฟนหมัดมวยเข้าไปสัมผัสกับอีกมิติหนึ่งในการนำเสนอข่าวสารวงการหมัดมวยของทีมงานมวยดีทีสปอร์ตครับ www.clipmuaythai.com กรรมการผู้ห้ามบนเวทีกรรมการธานินภูมิผิวครับ แล้วก็ใครอยากจะรับวิเคราะห์วิจารณ์มวยทางโทรศัพท์ ก็เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ SMS กับมิสเตอร์ป๋องครับ จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็รวมไปถึงมวยตู้ทุกช่อง แต่ตาล่างครับศิลาเพชรนี่ฟอร์มสดเหลือหลายครับศิลาเพชรรพีพัฒน์รีสอร์ทหรือว่าศิลาเพชร91รุ่งโรจน์3 ฟอร์มหลังนี่ชนะมารวดนะครับชนะน็อก2ครั้งครับแล้วก็ล่าสุดชนะคะแนน พิชิตชัย ชนะนัดเดชแล้วก็มาแพ้2นัดติดครับแพ้เด็ดขาดแล้วก็มาแพ้กุมารดอยครับ แข้งซ้ายครับพิชิตชัย ลูกหลานจากภาคอีสานทั้งคู่ครับ แต่ตอนนี้นี่โอ้ยหมัด 1-2 ล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วงแม่ มีแกว่งเหมือนกันครับแต่ยังอยู่ได้ครับศิลาเพชรบอกว่าสิวสิวอ๋อสิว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 เป็นยังไงล่ะครับ
ค่ะ
โดนนับ8ครับแบบนี้ ซ้อมมาดีครับร่างกายเข้าที่เข้าทางครับลุกขึ้นมาได้ครับสติยังอยู่ครับถ้าเกิดสติไม่อยู่สตางค์พรรคพวกหายจ้อย ลุกขึ้นมาเร็ว ลุยต่อครับ พิชิตชัย กำปั้นขวาซ้าย แม่พยายามจะฮุกซ้ายครับโดนกำปั้นขวาตรงครับ โอ้โหจะไปบวกหมัดกับเขาครับสติของตัวเองยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางครับโอ้โหเต็มกกหูครับ กรรมการธานินภูมิผิวนี่บอกว่านอนเถอะนอนนอน
ไม่ยอมนอนนะ
ไม่ยอมครับศิลาเพชรบอกเดี๋ยวเสียฟอร์มครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อืม
พิชิตชัยครับเกิดแล้วจ้าชนะน็อกได้ในยกแรกนะครับเอาชนะน็อกมวยฟอร์มสดอย่างศิลาเพชรศิลาเพชรก็ต้องกลับไปทำฟอร์มใหม่
ค่ะ อืม
เวลาที่ใช้ไปนะครับในยกแรก2นาที42วินาทีเท่านั้นเอง
นิดหน่อยจริงๆนะคะ
ครับอีก18วินี่จะหมดยกละ
ยังไม่ทันเหนื่อยเลย
ครับ
พิชิตชัยบอกค่ะ